ทัวร์รีสอร์ทนะครับรีสอร์ทที่ใหญ่มากต้องนั่ง bus ใน bus อีกทีหนึ่งแต่ละรีสอร์ทเนี่ยก็จะมีเสื้อคลุมอาบน้ำที่เป็นลายของตัวเองนะครับจุกอิ่มคุ้มแล้วก็ใช้ชีวิตได้ทั้งวันเลยวันนี้ Cast Connection นะครับก็เฉพาะ Cast Member เท่านั้นที่จะเข้ามาได้และถูกกว่าลด 50%อีกก็จะมี สวัสดีครับทุกคนเปิด vlog กันบน bus แบบนี้นะครับ ตอนนี้เราก็เป็นวัน day off ของเด็ก Work Disney นะครับ ก็เรากำลังมา plan กันว่าวันนี้เนี่ยเราจะมีเที่ยวไหนบ้าง แล้วก็จะพาทุกคนไปดูกันนะครับ ในวันนี้เนี่ยก็จะมีไปเที่ยวแบบไปทัวร์รีสอร์ทนะครับ เพราะว่ารีสอร์ทเนี่ยก็จะมีแบบพวก merchandise ต่างๆ ที่ของก็จะไม่ค่อยเหมือนกับใน park เท่าไหร่นะครับ บางอันก็จะเป็น rare หรือว่าบางอันก็จะมีโปรโมชั่นที่ไม่เหมือนกัน ไปทัวร์ที่Cast Connection ด้วยนะครับถ้ามีเวลาไปดูกันเดี๋ยวเรานั่ง bus ก่อน bye แล้วก็ไม่นานเกินรอครับทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงที่ Merchandise Shop ของรีสอร์ทแรกนะครับ ก็คือ Wilderness Fort นะครับ ซึ่งเป็นรีสอร์ทที่ใหญ่มาก คือเป็นรีสอร์ทที่เราต้องนั่ง bus ใน bus อีกทีหนึ่งก็คือมันไกลอะทุกคน แล้วก็แบบรูปร่างของรีสอร์ทเนี่ยก็จะเป็นตัวอาคารที่มันจะต้องแบบนั่งจาก bus จุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งอะไรเงี้ย ซึ่งมันใหญ่แบบไม่เหมือนโรงแรมอื่นๆที่อาจจะอยู่ในตึกไปเลย เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน สำหรับรีสอร์ทนี้นะครับทุกคนก็จะเป็น feel แบบกระท่อมในป่าอะไรเงี้ยซึ่งเป็นธีมที่แบบน่ารักมากแล้วก็มี merchandise เฉพาะที่แบบเป็นหูแบบเป็นไม้เดี๋ยวเราให้ทุกคนไปดูอีกทีหนึ่งเป็นแบบเป็นหูไม้ที่น่ารักมากแล้วก็จะมีของอื่นๆนะครับที่ไม่ค่อยเหมือนกันแล้วก็ตามสไตล์รีสอร์ทนะก็จะแบบขายพวกของกินของใช้ในร้าน merchandise ด้วยถือว่าเป็นรีสอร์ทที่น่ารักเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกัน และตอนนี้นะครับเราก็กำลังเปลี่ยนเดินทางไปที่ Wilderness Lodge ต่อนะครับ ก็จะไปดูบรรยากาศของที่ต่อไปกัน น่าจะสวยเหมือนกัน เพราะที่นี่สวยมาก ที่นั่นก็น่าจะสวยเหมือนกัน ไปดูกันครับ ทุกคนจะเห็นนะครับว่าบรรยากาศใน bus แล้วก็ระหว่างทางเนี่ยมันก็จะเป็นป่าๆเนาะแล้วก็ถ้าเรา move ไปที่พวก Contemporary กับ Polynesian ก็น่าจะเป็นอีก vibe หนึ่งนี่มันคือ ก็คุมธีมตั้งแต่ถนนเลยอะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Wilderness Lodge แล้วนะครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นอีกธีมหนึ่งที่คล้ายๆกับอันที่แล้ว สวยมาก นี่ ทุกคนบรรยากาศมันเวอร์มาก มันน่ารักมาก แล้วก็เป็นไม้ไม้ มันน่าจะเป็น feel อุทยานเหมือนกัน เป็นสปิริตของ nature เหมือนกันนะครับ นี่น่ารักมากอ่ะ เดี๋ยวให้ดู เราจะเข้าไปดูร้าน merchandise ของที่นี่กันต่อนะครับ แล้วก็ให้บรรยากาศให้ดูเหมือนเดิม ไปดูกัน นี่ครับทุกคนแล้วก็เหมือนว่าแต่ละรีสอร์ทเนี่ยก็จะมีเสื้อคลุมอาบน้ำที่เป็นลายของตัวเองนะครับ อย่างที่นี่ก็จะเป็นลายนี้ อันนี้น่ารักมากทุกคนราคา แล้วก็ที่แต่ละที่ก็จะมี charm ของตัวเองด้วยนะครับของ Pandora และตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้าน Whispering Canyon Cafe นะครับทุกคนที่ Wilderness Lodge ก็จะมีส่วนลดของ Cast Member 40%อันนี้ก็จะเป็นมื้อเบิ่มๆ ที่เป็นเนื้อล้วนๆ ก็น่าจะจุกอิ่มคุ้ม แล้วก็ใช้ชีวิตได้ทั้งวันเลยวันนี้ เราไปดูเมนูหน้าตาอาหารกัน แล้วก็เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศร้านนะครับ
นี่แหละที่ต้องการ
เบิ่มมากทุกคนธรรมเนียมที่นี่ก็คือต้องเอา ketchup ไปส่งต่อให้กับตัวต่อไป Potato หรอ หมูหรือเนื้อ เมื่อกี้เหมือนเขาเขียนว่า pork เลยนะ
ใช่ปะไปแล้วแต่ไม่รู้สวยไหม
อ๋อ สวยสวยสวยเบิ่มขนาดนี้ต้องสวย ทุกคนครับ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปที่ bus stop นะครับ เพื่อที่จะ move ไปต่อไปที่รีสอร์ท Time Contemporary Resort นะครับ แล้วก็ไปดูร้าน merchandise ของเขาต่อเหมือนกันเมื่อกี้ก็ไปกินร้านอาหารมานะครับ ซึ่งเป็นธีมแบบเป็นธีมแนวกระท่อมนะครับ แล้วก็คนในร้านเนี่ยเขาก็จะเป็น feel แบบ เออเป็นแบบเป็นกันเอง แล้วก็การใช้ศัพท์แบบเฮ้ยทำไงอยู่คุณเรียกพวกเราว่า trouble maker อะไรเงี้ยแบบเป็น feel เหมือนเล่นเถื่อนๆนิดนึงอะไรเงี้ยแต่เป็นแบบเป็นธีมแล้วก็มีการเรียกให้เออสมมุติว่าเราเอา ketchup ใช่ปะทุกคนเราก็ต้องตะโกนว่า I need ketchup แล้วก็คนที่มี ketchup ก่อนหน้านี้เขาก็จะต้องเดินเอา ketchup ของเขาอะมาให้พวกเราที่โต๊ะ แล้วพอมีคนตะโกนอีกเราก็จะต้องเอาซอสมะเขือเทศของเราเนี่ยแหละไปให้คนต่อไปก็จะเป็นธีมที่น่ารักดี ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่ Contemporary Resort นะครับทุกคน อันนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกธีมหนึ่งซึ่งเป็นแบบ feel โรงแรมทั่วไปของดิสนีย์มากกว่า ก็จะมีครับ Hidden Mickey บ้าง แต่ว่าอาจจะไม่ได้ธีมชัดเหมือนกับรีสอร์ทอื่นๆนะครับ อันนี้น่าจะเป็นโรงแรมปะ
เหมือนโรงแรมเลยแบบ
เออเป็นโรงแรมมากกว่า ใช่ เฮ้เราไปดูร้าน merchandise กันไป ตอนนี้เราอยู่กลางร้านแล้ว ซึ่ง merchandise ส่วนใหญ่ก็จะคล้ายๆของ park เลย ไม่ค่อยเห็น merchandise ที่เฉพาะเจาะจงกับรีสอร์ท Contemporary เท่าไหร่ เออ ถ้าเจอเดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูนะครับเดี๋ยวเราไปช้อปปิ้งก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนย้ายร้านดีกว่า ไป เจอแล้วทุกคน อันนี้ก็จะเป็นของที่แตกต่างจากที่อื่น เป็น shape มิกกี้กับมินนี่ น่ารักมาก คอลเลกชัน2024 ก็คือสีสันสดใสนะครับ ตอนนี้เราได้ผ้าขนหนูมาแล้วเรียบร้อย เออ นี่ มาตรงนี้ได้แป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะ move ไปที่ Animal Kingdom แล้วก็จะไปต่อ bus ของ Cast นะครับ เพื่อที่จะไปที่ All Star Resort เราจะไปรับ costume ก่อน เพราะพรุ่งนี้เนี่ยทำงานที่ All Star แต่ว่า costume มันปิด ก็เลยต้องไปรับก่อน เดี๋ยวเราไปเดินทางกันเป็น long day มากกว่านี้ ไป ตอนนี้เรา warp มาที่ All Star Resort นะครับ ก็คือเป็น merchandise ของ All Star Resort ประมาณนี้ เดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศ ก็เมื่อกี้ไปรับ costume ที่ All Star Costuming มาแล้วเรียบร้อย แต่ว่ามันเป็น backstage เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่สามารถถ่ายได้พอเราเสร็จเรียบร้อยของ costume ก็อยู่ในกระเป๋าเรียบร้อยแล้ว นี่ แล้วก็เดี๋ยวเราจะอยู่ที่นี่สักแป๊บหนึ่งแล้วก็นั่งรถกลับไป East แล้วก็เตรียมตัวไป Cast Connection เพื่อไปซื้อช้อปปิ้งของสดเข้าห้องกันเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศของ All Star Merchandise กันครับทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Cast Connection นะครับ ก็ที่นี่เนี่ยจะเป็นที่ที่เฉพาะ Cast Member เท่านั้นที่จะเข้ามาได้ แล้วก็จะมีการขายพวกของสดเสื้อผ้า และก็เครื่องใช้รวมถึง merchandise ต่างๆ ที่แบบอาจจะแบบตกรุ่นไปนะครับ เป็นรุ่นที่มันแบบเฉพาะเทศกาลหรือว่าพวกของที่มันแบบหมด QC นิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย ก็จะมาลงที่ Cast Connection แล้วก็ราคาที่ Cast Connection เนี่ยก็จะถูกกว่าราคาของที่อื่นๆนะครับ ถูกกว่าลด 50%อีก เออ ก็จะมีหลายอย่างเลยที่แบบน่าสนใจ เดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูบรรยากาศของ Cast Con กัน ก่อนหน้านี้เราไม่กล้าถ่าย Cast Con เพราะว่านึกว่ามันเป็นแบบโซนของ backstage ที่แบบเขาห้ามถ่าย แต่จริงๆมันถ่ายได้นะครับทุกคน เดี๋ยวเราถ่ายบรรยากาศให้ดู จะบอกว่าของสดที่เนี่ยราคาหลายอย่างเลยที่มันจะดีกว่า Walmart อีกทุกคน อย่างเช่นแบบหมูอ่ะมันจะชิ้นละแค่ 3 เหรียญแล้ว Walmart ชิ้นก็แบบเกือบ10 เหรียญอะไรเงี้ยก็คือคุ้มกว่ามากๆ แต่ว่าหมูก็หมดไวนะครับ วันนี้เราก็ไม่ได้หมูเหมือนกันเพราะว่ามาไม่ทันมันแบบเข้าล็อตใหม่วันจันทร์แต่ว่าวันนี้หมดไปแล้ว นี่ตอนนี้ท้องฟ้ากับแอนนาก็กำลังซื้อของสดนะครับทุกคน เย้ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไป Hollywood Studio วันนี้คือได้มาจาก Cast Connection นะครับ ได้มาราคาถูกมากก็คือเสื้อสเวตเตอร์สีเหลือง แล้วก็ของฝากเพื่อนที่ไทยนะครับ นี่ แล้วก็เดี๋ยวเราไป Hollywood Studio กันต่อ เพราะว่าพรุ่งนี้มันจะมีโปรส่วนลดของ Cast Member วันสุดท้าย เราก็เลยต้องรีบไปเก็บวันนี้ เพราะพรุ่งนี้เราจะทำงานแบบไม่ได้ช้อปปิ้ง นี่ก็เลยรีบไปเก็บไปก่อนจะได้ไม่เสียดายทีหลัง ไปดูกันต่อครับทุกคนเดินทางต่อ ตอนนี้เราก็ warp มาที่ Hollywood Studio ไงล่ะ คือ Day off well spent มากก็คือใช้อย่างเต็มที่ แล้วก็วันนี้นะครับเราจะไปดู merchandise กันว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เราจะได้ไม่เสียใจทีหลังว่า เฮ้ย ตอนมี 50% ส่วนลด discount ของเราเนี่ยทำไมถึงไม่ใช้อะไรอย่างเงี้ย ก็แค่ไปดูให้มันแบบไม่เจ็บใจเฉยๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราอาจจะพาทุกคนส่องนิดๆหน่อยๆเนาะแต่ว่ามันน่าจะชุลมุนคนเยอะแน่เลย พาไปดูบรรยากาศการเข้า park กันดีกว่า ตอนนี้มันชุลมุนมากแล้วน่าจะถ่ายแบบแวบแวบแวมแวมแล้วก็ไปตัดเดี๋ยวเรามาให้ดูอีกทีหนึงว่าเราได้อะไรมานะครับคือมันชุลมุนจนไม่สามารถถ่ายได้คือมันคนเยอะเกินไปครับทุกคนมันแบบมันถือคนเยอะไม่ได้ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปดูก่อนนะครับว่ามีชัยชนะอะไรบ้างบรรยากาศน่ารักมากแล้วก็เดี๋ยวมาโชว์อีกทีว่าได้อะไรบ้างไปกันครับไปกันต่อลุยลุยลุย โอเคครับทุกคนเมื่อกี้ที่เราไปช้อปปิ้งมานะครับก็คือไปใช้ส่วนลดวันสุดท้ายของเราเนี่ยเพราะพรุ่งนี้จะไม่ได้ใช้แล้วนะครับก็คือได้เสื้อมาเป็นเสื้อลายนี้ แล้วก็เป็นเสื้ออีกตัวหนึ่งนะครับเพราะว่าซื้อ2ตัวจะได้ส่วนลดด้วยนะครับซื้อ2ตัวครับลายนี้ น่ารักมาก ก็ของวันนี้เนี่ยค่อนข้างจะยมแล้วนะครับเพราะว่าใช้ชีวิตตั้งแต่เช้าเลยแล้วก็เดี๋ยวน่าจะลาไปอาบน้ำแล้วก็กินอะไรนิดหน่อยแล้วก็ไปนอนแล้วครับเพราะว่าพรุ่งนี้จะได้ตื่นมาสดชื่นหน่อยนอนดึกมาหลายวันแล้ว เจอกันครับทุกคนไว้เจอกัน EP หน้าบาย